เค วันนี้เราจะกลับมาทำ quest กัน อันนี้อย่างกับฮาโลเลยนะ คือหน้ากากฮาโลปะ ของใหม่ต้องลองนะคะ อย่างกับหน้ากากฮาโลหรือ Star Wars โอเคนะคะ โอ้ยลิงเต็มเลยตรงนี้ ลิงบาบูนอ่ะ เอ้ย เราต้องสู้กับลิงบาบูนยักษ์นะคะ นี่แน่ ฟาดหน้า ฟาดหาง โอ๊ย โอ๊ย แรง เร็วจัง นี่มันเร็วนะตัวนี้ ดีมอนก่อนแล้วนี้มันมันช้า ตัวนี้อย่างเร็วเลย นี่นะ ไม่ทัน ตัวอื่นมันกำลังแสงสว่างอยู่ นี่แน่ ตี ตีก้นมัน โอ้ยร้องทำไมเรา โอ้ยอย่า โอ้ย โอ้ยพ่นน้ำแข็งใส่ ใส่ ไอพอมันเข้าหาแล้วมันหนี โอ้ย อย่า อย่าเอาหลังมาชน โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย กระโดดลงเลยไหม กระโดดลงเลยไหม แล้วทำไมตัวเรามันไม่โดดลงวะ อ๋อ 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 ระวังนะ พ่นน้ำแข็งใส่แล้ว แข็งใส นี่แน่ เก่งแต่ลับหลัง ฉัน ฉันเอง เก่งแต่ลับหลัง โอ้ย ระวัง ระวัง
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ย มันปัด ตอนนี้มันไว
ตายซะ
ช้าก่อน
ถอยถอยถอย
ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า
ถอยถอย
ซึ่งเป็นสหายรักของจางสู้เหยียนหัวหน้าพรรคกิเลนขาว
นี่แน่ ฟาดหน้ามันไป ยับยับ เฮ้ย มันโยกเยก โยกเยกกันนั่นแหละ โยกเยก โยกเยกกันนั่นแหละ นี่ โอ้ย โอ้โห ฟันหักเลยไหมล่ะ เฮ้ย มันโวยวายแล้ว นี่แน่ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ชมวิวด้วยคน มองไม่เห็นนี่แน่ โกรธมัน โกรธจริง โกรธลิง เอ้ย โอ้ย โอ้โห มัน มันกระโจนอย่างนี้เลย แล้วก็ นี่มันวิ่งมาอีกแล้ว เฮ้ย เอาก้นมาชนทำไมเรา ถอย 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 เร็ว ระวัง ถอย อย่า ระวัง อย่า ระวัง เฮ้ย มันกลิ้งใหญ่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะเอามารัด ฟัดเหวี่ยงขนาดนี้เลยเหรอ พร้อม ไม่เล่นแล้ว ขอจริงจัง นี่แน่ ฟาดหน้าไปทีนึง ฟาด โอ้ย ยืนกินเลือด เฮ้ย ร้องอีกแล้ว นี่แน่ ถอยก็ไม่รอด โอ๊ย อย่านะ จะจับทำไม อย่า อ้า จะทุบทำไมเรา บาบูน บาบูน ทุบมันเร็ว บาบูน เอื้อ ตัวนั้นมาตัวคล้ายๆงูยักษ์ ขอ ขอร่วมแจมด้วย อ่ะ ดูไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ <laughs> ฉันดูไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่า โอ๊ยเอาก้อนหินปาใส่อย่างนี้เลยไอ้ยมันจะสไลด์มาทำไม เฮ้ยมันจะสไลด์มันจะมันจะมันจะดิ้นแล้วนี่แน่ทุบจากข้างหลัง ตั้งนังไปซะไม่ต้องลุกขึ้นมา นอนไปนั่นแหละจะปลุกให้พรุ่งนี้โอเคไหมเนี่ยทุบเลยตกหน้าผาไป ตกหน้าผาไปเข้ามุมเข้ามุม เข้ามุมไปซะเจ้าหมูป่าเจ้าบาบูนนี่แน่ตกตึกไปซะตกที่แรงว่ะขอโทษขอโทษตกหน้าผาไปซะปากไม่ดีเลย อ้าพ่อนายน้ำแข็งใส่หน้าเหรอ เล่นด้วยกันเล่นกันไหมนี่แน่ทุบเลยไอ้ระวังจะต่อยแล้วเออหลบได้ ไม่โดนนี่แน่โดนหน้า เออคราวนี้โดนคราวนี้สวยนี่ลูกเอ้ยเอาหลังชนเลยขูดเลขก่อนเผื่อจะคมขึ้นอยากขอหวย <laughs> ตลก เอ้ยทุบแล้ว ไม่พอใจแล้วมุกไม่ตลก ไม่พอใจนี่เอาตัวอะไรเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเอา <laughs> วิ่งมาล้มเอาเอา
หน้ามืด
ล้มเอาเอาเอาอะไรเนี่ยชุลมุนวุ่นวายตัวเล็กก็จะไปดื้อ ไอ้ยาอ๋อหลบหลบหลบขึ้นมาข้างบนเลย <laughs> ทิ่มหน้าทิ่มตามัน นี่แน่ได้แล้วเย้ผ่านแล้วเดี๋ยวขอบคุณแมวฮาโร่กับอ่าเจ้าลิงที่ไม่มีประโยชน์ด้วยนะเจ้าลิง วิ่งหนีกันหมดแล้ว
ใช้ยาหม่องน้ำ หน้ามืด
เย้ ขอบคุณนะเจ้าลิงสคริปต์ ฮาโร่ แมวอย่างกับฮาโร่
Perfection.
จ้าบ๊ายบายจ้า